ชมบรรยากาศครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่ สถานที่จัดงาน นะครับ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ที่ หนองแคนครับ บ้านหนองแคนครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สถานที่ จัดงานครับ วัด ตอนนี้รถเยอะเลยทีเดียวครับ วัดศรี อะไรเนี่ย <laughs> ดูใกล้ๆครับ อ่านไม่ออก ศรีสมบูรณ์รัตนารามครับผม เราเข้ามาที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม แห่งนี้ครับ ตอนนี้ผู้คนเยอะแยะเลยทีเดียว โอ้โห เข้ามาบริเวณวัด บริเวณวัดครับผม ก็มีศาลเจ้าปู่เรือ กองอำนวยการ แล้วก็สถานที่บวงสรวงครับ ก็จะมีพระพุทธรูป ตั้งตระหง่าม งานดู งามตาครับผม แล้วก็มีพญานาคครับ เจ็ดเศียรครับ นี่พญานาค
อย่าท้อแม่อย่าท้อ
จับฉลากอยู่ตรงนี้ครับ
อย่ายืนยิ้มดิล่ะ
อัน
เอายัง
อันนี้อันนึง
โอเค จากเอากระดาษดีมาก
ตอนนี้กองอำนวยการครับ
ไปดูก็ไปดูน้อง
บริเวณเปิดงานครับ
แล้วก็
ก่อนที่
ตอนนี้ไปสอยดาวครับ บริเวณสอยดาว
สองคนนี้ก่อนนะคะ
มาดูอวบอิ่ม
เออ ว้ายว่าอวบอิ่มอะไรแบบนรก
โอ้ แล้วที่ไว้ไม้ไม่มีเหรอ
โอ้ยนี่แหละไว้ไม้ดีที่สุด
เป็นไงแม่ เป็นไงแม่
สอยดาวครับ
โอ้ รู้สึกจะสั่นหมดไปแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวได้อะไรแล้ว
นั่น ออกอีกแล้ว
โอเค
พัก
คุ้มตะหลิว
สอยดาวครับ
ได้พระ
20 บาทครับ สอยดาว
มีพระ มีรางวัลย่อย
นี่คือบริเวณสอยดาวครับ
ก็ได้พระจริงๆ ค่ะ
เดี๋ยว
นี่ก็พระไงก็เขียน
องค์หญิงพ่อโจนะครับ
กระเป๋าแบรนด์เนมกุชชี่
โอ้โห กุชชี่ออกมาจ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปในบริเวณงานเลยนะครับ
ว่าแล้วเนี่ย
<laughs> นี่คือบริเวณจัดงานครับ โอ้ อาหารการกินเยอะแยะเลยทีเดียว โอ้ น่าจะเป็นจับฉลาก
ครับรางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะครับ รางวัลใหญ่ยัง
ลุ้นรางวัลอีกนะครับตัวนี้ ตักไข่ปลา 20 บาท โอ้ รางวัลใหญ่เยอะแยะเลยทีเดียว นู่น ต้องซื้อบัตรเข้านะครับ 120 บาท
ผม
ตอนนี้บัตร20 120
ฟังกล่าวฟัง
ครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ 120 บาทครับผม นี่ก็มีเจ้าหน้าที่สหนะครับ ประจำเต็มประตูครับ รักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ครับ ครับผม
สำหรับผมก็ยังเป็นคนโสดอยู่นะครับผม เดี๋ยวคืนนี้
โอเคครับ
จะอยู่ร่วมงาน
ขอบคุณครับ
แสดงด้วยนะครับเผื่อจะได้คู่กลับไปบ้าน
ตักบาตรด้วยกันด้วยนะครับ
ครับและวันนี้นะครับบัดนี้ก็ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาบริเวณงานแล้วนะครับ โอ้ อาหารเยอะแยะเหมือนกันนะครับบริเวณด้านใน
ผม ก็ขอเปิดการแสดงดนตรีในค่ำคืนนี้ณบัดนี้นะครับผมขอบคุณครับ
เปิดการแสดงพอดี
ครับขอบคุณนะครับผมท่านสจแวงปริโชจารุรัชกุลนะครับ ผมตัวแทนของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ และอีกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับภารกิจท่านเยอะช่วงนี้นะครับ ผมนั่นไม่ใช่ใครที่ไหนครับพ่อเมืองอุทุมพรพิสัยครับนายสราวุธทรงโฉมครับพี่น้องครับขอให้ท่านได้กล่าวคุยกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ท่าน ผู้ใน นายอำเภอครับ
ครับถือโอกาสนมัสการพระครูวินัยทรศักดิ์คำตีวสโลพระอาจารย์โชตินะครับวัดศรีสมบูรณ์นะครับ ของตำบลสำโรงนะครับกราบเรียนทางท่านสจปฏิโชติจารุราชกุลนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ผู้แทนของท่าน นายกเพงนะครับ หรือว่าท่านที่ปรึกษานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านพันตำรวจเอกนิรการพรศักดิ์นะครับ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยนะครับท่านผู้แทนนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ผู้ใหญ่ ที่
ร้านค้าเยอะแยะเลยนะครับ
ให้เกียรติบนเวที ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ศรีสมบูรณ์พี่น้องชาวอำเภออุทุมพรพิสัย
ตอนนี้ ผู้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ทุกท่านนะครับที่ ให้โอกาสขอบคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์โชตินะครับที่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ